ดารารุ่นใหญ่ฝากถึงหนุ่มกรรชัยอยากให้อ่านและคิดตาม ถึงกับออกมาโพสต์ข้อความบนอินสตาแกรมส่วนตัวสำหรับนักแสดงหนุ่มจอห์นนี่แอมโฟเน่หลังจากสึกโดยฝากข้อความถึงเพื่อนรักอย่างหนุ่มกรรชัย โดยเจ้าตัวเผยว่าเพิ่งมีโอกาสได้ติดตามข่าวสารของหนุ่มกรรชัยในขณะนั่งเป็นพิธีกรรายการข่าวใส่ไข่ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 และภาพตอนเดินทางไปจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมกับได้เขียนข้อความระบุว่า ตั้งแต่ตอนบวชเป็นพระอยู่ก็ไม่เคยติดตามข่าวสารใดๆได้ยินแต่พี่ๆน้องๆในวัดเขาพูดถึงกันครับสึกออกมาก็ยุ่งๆทุกวันจนวันนี้ว่างเลยอยากเขียนหรืออยากเพื่อนเรื่องหนึ่ง ผมจะเขียนถึงหนุ่มกรรชัยในทุกสถานะตามความเห็นผมถึงเพื่อนคือไอ้หนุ่มพรุ่งนี้ลองมาอ่านแล้วคิดตามผมไปนะครับรวมถึงมึงด้วยไอ้หนุ่มกรรชัยกำเนิดเพลยโหนกระแส งานนี้แฟนๆและหนุ่มกรรชัยต้องรอติดตามอ่านแล้วว่าจอห์นนี่แอมโฟเน่จะเขียนถึงไอ้หนุ่มเพื่อนรักอย่างไร